เมลลี่ค่ะบอกว่าว้าวทำไมแบบสนุกจังเลยอะฉันกำลังอยู่ที่ภูเก็ตนะจ๊ะที่หาดไม้ขาวนี่รู้ป่ะที่เนี่ยเราอะจะได้สัมผัสกับเครื่องบินแบบใกล้ที่สุดเลยนะเพราะว่ามันจะบินผ่านหัวเราแบบเฉียดๆอย่างนี้เลยเธอดูสิว้าย หวาเสียวไหมล่ะอุ้ยคือแบบว่าสุดยอดจริงๆเลยอะอลิซาบอกว่าใช่สนุกจริงๆฉันก็เพิ่งไปหาดไม้ขาวที่ภูเก็ตมาฉันเพิ่งกลับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะฉันน่ะใช้เวลาเดินดูเครื่องบินไปมาตั้งนานแน่มิเชล่าบอกว่าฉันก็เพิ่งมาเที่ยวภูเก็ตเหมือนกันจ้ะเพิ่งมาถึงเมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองเคที่บอกว่าเดี๋ยวนะช่วยบอกฉันอีกทีสิว่านั่นน่ะชื่อชายหาดอะไรฉันกำลังจะไปเที่ยวภูเก็ตในสัปดาห์หน้าอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นบ้างจังเลยอะโซเฟียบอกว่าชื่อว่าหาดไม้ขาวจ้ะมีที่พักที่นี่ด้วยนะฉันนำมาพักที่นี่แหละแล้วก็ได้ดูเครื่องบินบินผ่านหัวของเราตลอดทั้งวันลุยเซียนาบอกว่าขึ้นอยู่กับเครื่องบินด้วยนะว่าเขาจะใช้รันเวย์นั้นหรือเปล่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเขาไปจอดที่ด้านอื่นก็จะไม่เจอเครื่องบินเลยดาวนี้บอกว่าฉันนะก็ได้ไปที่นั่นเหมือนกันน่าทึ่งสุดๆเลยรู้มาเวลาเครื่องบินบินเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาที่ด้านหลังเรารู้สึกเหมือนกับว่าเครื่องบินน่ะมันจะพัดเราไปเลยอะซันนี่บอกว่าลูกสาวของฉันก็เพิ่งถ่ายคลิปมาให้ดูเหมือนกันเขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ที่หาดไม้ขาวนี่แหละฉันเห็นแล้วแบบ Amazing จริงๆไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเอมม่าบอกว่าฉันน่ะติดตามดูเธอตลอดเลยนะเพราะว่าฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยช่วงปลายเดือนมกราคมนี้แหละแล้วก็อยากจะไปสัมผัสที่ชายหาดนี้มากๆเลยอะโคลเว่บอกว่าอยากจะไปที่นี่จังเลยอะเห็นแล้วอยากไปเมืองไทยตอนนี้เลยเดฟบอกว่าชายหาดเนี้ยเป็นหาดที่สวยงามมากๆเลยนะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ใกล้ๆรู้ป่ะสามารถเข้าสู่อุทยานแห่งชาติสุรินทร์ได้เลยมิลลี่ได้มาเล่าให้ฟังนะบอกว่าฉันน่ะได้เดินทางท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา6สัปดาห์และแล้วก็ถึงเวลาที่ฉันจะออกเดินทางต่อแล้วนะฉันกำลังจะเดินทางกับเรือของฉันจากเมืองไทยไปโฮจิมินห์จ้ะการเดินทางในครั้งนี้จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการบินประมาณ250ปอนด์ต่อคนเป็นค่าตั๋วเครื่องบินนี้นะเพราะฉะนั้น2คนก็500ปอนด์ฉันน่ะไม่เคยขึ้นเครื่องบินที่สนามบินภูเก็ตมาก่อนเลยเธอดูสภาพสิไม่อยากจะเชื่อคือคนเยอะมากๆนี่ขนาด terminal ชั้นล่างนะคือคิวยาวมากๆเลยอะฉันไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะขนาดนี้อ๋อแต่ดูนี่สิจ๊ะเครื่องบินนี้ที่นั่งค่อนข้างจะแคบทีเดียวฉันถึงก็ต้องตาเหลือกเพราะว่ามันสั้นกระจิตริดแต่ก็เข้าใจเลยนะถึงแม้จะเคลื่อนตัวได้ลำบากแต่ก็ใช้เวลาเดินทางไม่มากนักฉันใช้เวลารอเช็คอินประมาณ40นาทีถึงแม้ว่าคิวจะยาวๆแต่ว่าเขาเคลียร์คนได้เร็วมากเลยนะหลังจากที่เครื่องบินของเราลงจอดที่เวียดนาม ฉันรู้สึกว่ามีเรื่องที่น่ากลัว เพราะว่าเหมือนกับว่าฉันจะต้องทำวีซ่าด้วยเนี่ยสิ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะ นึกว่าแบบจะสามารถเดินทางเข้าได้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันรู้สึกแย่มากๆ คืออะไรรู้มะ กระเป๋าเดินทางของเราถูกเปิดออกแบบนี้ ทำยังไงดีอะฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องลงทุนอะไรสักอย่างแล้วล่ะไซมันต้าค่ะบอกว่า โอ้ my god ตอนที่ฉันเดินทางไปเวียดนามอะไปที่สนามบินโฮจิมินห์กระเป๋าของฉันก็ถูกเปิดเหมือนกัน ไม่เข้าใจเลยอะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มิลลี่บอกว่ามาดูเหตุการณ์นี้เถอะ ตอนนี้ฉันอยู่ในเวียดนามนะจ๊ะ มีเรื่องราวที่ โอ้ฉันแบบตกใจมากเลยอะเหมือนกับเป็นเมืองที่บ้าคลั่งจริงๆ เธอดูสิ นี่คือบรรยากาศบนถนนของเวียดนาม โอ้เหมือนกับว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาชนะถ้วยเอเชียนคัพอะไรสักอย่างนะ โอ้โห คือแบบว่าสับสนวุ่นวายจริงๆ ท้องถนนเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็ตะโกนร้องอะไรกันสักอย่าง โจบอกว่าถ้าเกิดคุณยังอยู่ที่นี่นะ ยิ่งวันคุณก็จะยิ่งสับสนมากขึ้น ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติจะไม่เข้าใจหรอกว่าเวียดนามมาเป็นยังไงบ้าง ตามท้องถนน ซึ่งเราเป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะ อีเธอร์บอกว่า โอ้โห ยิ่งในช่วงปีใหม่นะ คุณจะรู้เลยแหละ ว่าความบ้าคลั่งของการจราจรในเวียดนามเนี่ยมีจริงๆฮันนี่บอกว่าถ้าเกิดไปเจอแบบนั้นนะ ขอบอกเลยว่าเป็นความทรงจำที่ยากจะลืมเลือน ฉันน่ะเคยไปเวียดนามแล้ว ฉันรู้สึกตกใจมากๆเลยกับเหตุการณ์จราจรบนท้องถนน ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าพวกเขาสามารถเดินทางกันได้ยังไงในเมื่อการจราจรเนี่ยแออัดคับคั่งมากขนาดนั้น แล้วก็มีคนเวียดนามหลายคนเลยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอให้มีความสุขและมีช่วงเวลาที่ดี ระหว่างที่มาเที่ยวที่เวียดนามนะจ๊ะ โดยมิลลี่ค่ะบอกว่า ฉันไม่รู้สินะ ระหว่างที่ฉันมาเที่ยวเวียดนาม ฉันไม่รู้ว่าเป็นแค่ฉันหรือเปล่า คือฉันสังเกตนะ ว่าไม่เห็นจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นเลยอะงงจริงๆว่าทำไมที่เวียดนามเนี่ยถึงไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้คือฉันน่ะตกใจ นึกว่าจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นทุกๆที่เหมือนกับในประเทศไทย แต่เปล่าเลย ที่นี่ไม่มี ฉันน่ะรู้สึกว่าเท่าที่เห็นนะ ตั้งแต่มาเวียดนามเหมือนมีเซเว่นที่เดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็แบบขนาดเนี่ยเล็กมากๆเลย คือในร้านเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรขายเลยนะ คือฉันรู้สึกว่าแย่มากๆเลยอะไม่เหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลย ฉันขอเตือนเลยนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่คุณคิดว่ามาเที่ยวเวียดนามแล้วจะเหมือนกับเมืองไทยอะเปล่าเลย ที่นี่ไม่มีอะไรเลย ที่นี่แปลกมาก ไม่สามารถหาน้ำมันใส่ผมจากเซเว่นอีเลฟเว่นได้ คือฉันรู้สึกแปลกใจจริงๆ น่าเสียดายมากเลย ที่ฉันนะไม่ได้เตรียมซื้อมาก่อนจากเมืองไทยเนี่ยสิ ฮอลลี่บอกว่าในเวียดนามจริงๆก็มีเซเว่นเยอะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ในเมืองเนี่ยอาจจะไม่มีก็ได้ บีเบอร์บอกว่าฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมองหา 7-Eleven ที่ดีที่สุด รู้สึกว่าเมืองไทยนี่แหละ คือยอดเยี่ยมที่สุดละ แล้วก็ถ้าเกิดมาเวียดนามแล้วก็บาหลี มี 7-Eleven ก็จริงนะ แต่ว่าของเนี่ยน้อยเหลือเกิน โคลเอบอกว่าเป็นเหมือนกันเลยอะฉันมาเวียดนามฉันก็มองหา 7-Eleven นึกว่าจะมีเยอะเหมือนกับในเมืองไทยแต่เปล่าเลย เสียใจมากๆ โดยมีคนเวียดนามมาตอบให้นะบอกว่าส่วนใหญ่ในเวียดนามเราจะมี Family Mart G25 Circle K Winmart แอนโทนีบอกว่าสำหรับฉันฉันก็คิดเหมือนกัน รู้สึกเสียใจจริงๆ อุตส่าห์เดินหา 7-Eleven ตั้งนาน เพราะจริงๆ เนี่ย ฉันชอบสินค้าใน 7-Eleven มากๆ เลย แต่พอมาเวียดนามแล้วไม่มีเนี่ยสิ มาชาบอกว่าจริงเหรอนี่ โชคดีนะที่ฉันเห็นคลิปนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ฉันอยู่ในประเทศไทย แล้วก็กำลังจะไปเที่ยวเวียดนามต่อเหมือนกัน ฉันน่ะจะไปเที่ยวเวียดนามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ อยากจะรู้จริงๆว่าคุณใช้ซิมการ์ดของอะไรเนาะ แล้วก็ครอบคลุมถึงเวียดนามไหม นอลลี่ค่ะบอกว่าทำไมถึงจะต้องไปมองหา 7-Eleven ด้วยล่ะ ในเมื่อในเวียดนามเนี่ยมีอาหารที่ดีมากมายบนท้องถนน มินลี่บอกว่าไม่ใช่นะจ๊ะ ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องอาหารเลย ฉันกำลังจะหา oil ใส่ผมฉันต่างหาก เรจี้บอกว่าลองไปดูที่ Circle K สิ อาจจะมีก็ได้นะ มิลลี่บอกว่าฉันน่ะไปดูมาแทบจะทุกที่แล้วล่ะ แต่ว่าฉันต้องการยี่ห้อที่ฉันจะใส่ผมได้ ฉันไม่กล้าซื้อยี่ห้ออื่น ฉันอยากได้ยี่ห้อเดียวกับ 7-Eleven ในเมืองไทยอะทำไมถึงไม่มีฉันรู้สึกแย่มากๆ โรนันบอกว่า 7-Eleven ในเมืองไทยเนี่ยไม่ได้มีทุกที่ในเวียดนามจ้ะ เพราะว่าแฟรนไชส์ของแต่ละประเทศก็มีสินค้าที่แตกต่างกัน เหมือนกันเลย ตอนที่ฉันไปอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศส ฉันก็นึกว่าจะมี 7-Eleven แล้วก็น่าจะมีของที่ขายเหมือนในเมืองไทย แต่เปล่าเลยน่าเสียใจจริงๆ ไม่มีสินค้าเหมือนกับในเมืองไทยเลยอะนาตาลีค่ะบอกว่าไม่มีที่ไหนเหมือนกับในประเทศไทยนะ ถ้าเธอพูดถึง 7-Eleven รู้มาถ้าเกิดอยู่ในเมืองไทยเนี่ย คือเดินไปไม่กี่ร้อยเมตร หรือว่าเดินไปนิดเดียวไม่เกินจากที่พักไกลมากนัก ก็จะมี 7-Eleven แล้วล่ะ คือมีเยอะมากๆเลย ฉันถึงชอบเมืองไทยไง เพราะว่าสะดวกจะทำอะไรก็ง่ายสบายสุดๆเลยแหละ และที่สำคัญมีของกินตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะ <laughs> แม่น่าสงสารเมลลี่เหลือเกินนะคะ จะตามหาของใน 7-Eleven จริงๆเราต้องตุนไปก่อนตอนที่อยู่เมืองไทยเลยค่ะ แต่จะไปบอกคุณน้องเขาตอนนี้ก็คงจะสายเกินไปแล้ว กล่าวได้เพียงคำเดียวว่า bye bye.